เวลา 23:47 น.กลางทะเลห่างจากฝั่ง 112 กิโลเมตร เรือประมงโชคสันติโชติบรรทุกลูกเรือ4คน เฮียเปียก เป้า ปั้น และป๊อก คืนวันนี้ทะเลสงบผิดปกติ คลื่นนิ่งอย่างกับกระจก เงียบเสียจนได้ยินเสียงใบพัดเรือหมุนชัดเจนในความเงียบ ขณะที่ป๊อกกำลังชะโงกดูอวน เฮียเปียกก็ชี้ไปไกลๆ
เฮ้ย พวกมึงดูนั่น เห็นไฟไหม
ตรงปลายขอบฟ้ามีแสงสีส้มอมเหลืองเรืองวาบวาบลอยอยู่กลางทะเล มันเหมือนซากเรือที่ลอยอยู่กลางทะเลเปลี่ยวๆ เฮ้ย ใครมาทิ้งซากเรือไว้แบบนั้นวะน่ะ ปั้นทำหน้างงและขมวดคิ้ว นั่นสิ แล้วทำไมมันไม่ลอยไปไหนเลยวะ เป้าส่องไฟฉายไปยังจุดไฟนั้น แต่ทันใดนั้นเอง
เฮ้ย นั่นเมียข้าไม่ใช่เหรอ เมียข้าไปยืนอยู่บนเรือนั่นได้ไงวะ
ทุกคนเงียบ
นั่นเมียข้าจริงๆนะเว้ย กวักมืออยู่บนเรือนั่นไง
ป๊อกไม่รอฟังเสียงใคร พุ่งตัวกระโดดลงทะเลทันที น้ำทะเลเงียบสงบ ไม่มีฟอง ไม่มีคลื่นกระจาย และไม่มีป๊อก ทั้งสามคนวิ่งมาดูที่หัวเรือ ใช้ไฟฉายส่อง ไม่มีร่องรอยอะไรเลย แต่แล้วจู่ๆ แสงไฟนั่นก็ดับลง เฮียเปียกกำลังจะสั่งถอยเรือให้กลับฝั่ง แต่ไม่ถึง10 วิ แสงไฟนั่นก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แสงไฟนั่นใกล้ขึ้น และที่น่าขนลุกคือ
แม่ นั่นแม่ข้า แม่ข้ากำลังกวักมือเรียกข้าอยู่
และเฮียเปียกก็กระโจนลงน้ำไปอีกคน